Do you want to know? Do you want to know?
Good morning, students. Sit down, please. โอเค วันนี้ก่อนจะเข้าบทเรียนครูขอถามหน่อยครูมีคำถาม ถามเราสักสองคำถาม ตัวอย่างเช่น สรสิทธิ์เราเล่นเกมบ่อยแค่ไหน ทุกวันไหม
ทุกวันครับ
How often do you play game อ่ะบอกว่ายังไงถ้าบอกว่าเราเล่นทุกวันเราต้องบอกว่ายังไง
Yes.
อ่ะทุกวันก่อนครูถามภาษาอังกฤษทุกวันว่ายังไง Every อะไร
Every ทุกวัน
Every อ่ะครูถามอีกก่อนครูขอถามใครดีอ่ะปทุมทิพย์ก็ได้อ่ะสรสิทธิ์เราตอบไปแล้ว How often do you read a book? อ่ะเราอ่านหนังสือบ่อยแค่ไหนฮะ Never เลยเหรอ ไม่เคยอ่านหนังสือเลยไม่เป็นไร ต่อไปนี้เราจะอ่านหนังสือไม่เป็นไรอ่ะเก่งมาก เขาตอบได้เขาตอบว่า never never แปลว่าไม่เคย0%เลย คือเขาไม่เคยอ่านหนังสือเลยแต่ปทุมทิพย์ต่อไปเขาจะอ่านแล้ว เอาคนละแผ่น Take one and pass to your friend หมายความว่าเอาหนึ่งแผ่นแล้วก็หยิบเอาหนึ่งแผ่นแล้วส่งให้เพื่อนข้างหลังไปเรื่อยๆอ่ะเร็วๆโอเค แล้วทีนี้เราก็ดูตาม เมื่อกี้เราทดสอบก่อนเรียนไปแล้ว แล้วทีนี้อ่ะเราจะมาเรียนรู้กันว่ามันคืออะไร adverb of frequency คืออะไรอ่ะหัวข้อมันอยู่เนี่ยเธอ เนี่ยหัวข้อมันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ adverb of frequency อ่ะทุกคนดูตามนะ ดูแผ่นใบความรู้ไปด้วย มันคือคำวิเศษบอกความถี่บ่อยของกิจกรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆ หรือการกระทำของเราต่างๆ ในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็ตาม ว่าทำบ่อยหรือมากแค่ไหน อย่างเช่นอะเล่นเกมยกตัวอย่างไปแล้ว อย่างเช่น ใครเล่นกีฬาทุกวันอ่ะสรสิทธิ์แล้วหนึ่งใครอีกอ่ะผู้หญิงเราชื่อว่าอะไรข้างหลัง เล่นกีฬาทุกวันใช่ไหม เราเล่นอะไรอ่ะทุกวันเราจะใช้คำว่าอะไร ระหว่าง always กับ usually ทุกวันเลยอะสม่ำเสมอเลยอะ always อ่ะถูกต้องใครตอบเมื่อกี้ always ยกมืออ่ะครูให้ขนมแหมเธอตอบอะไร usually ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ครูได้ยิน ไหนใครตอบ ครูจะเดินเอาไปให้ มีเพื่อนตอบอยู่เมื่อกี้ครูได้ยิน ไหนใครตอบนะ เดินมาเอา มาเอาเลย ขนมเพียบเลย แล้วทีนี้เรารู้จักคำพวกนี้แล้วว่ามันคือคำที่ใช้บอกความถี่บ่อยของเหตุการณ์ ตำแหน่งของมันมีตรงไหนบ้าง หนึ่งตำแหน่งที่แรกเลยที่เขาจะวาง บอกความถี่บ่อยเนี่ยจะวางอยู่หน้ากริยาหลักเธอดูนะประโยคนี้ เนี่ย play แปลว่าเล่นใช่ไหม เป็นกริยาหลักหรือ main verb ของประโยคนี้ ประโยคนี้ I always play game เห็นไหม always เขาวางไว้หน้า play ใช่ไหม แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไร อ่านดังๆ ทุกคนเสียงดังเลย แปลว่าอะไร ฉันเล่นเกมสม่ำเสมอถูกต้องเก่งมาก แล้วทีนี้ตำแหน่งที่สองเขาวางไว้หลัง verb to be ครูถามหลัง verb to be คำประโยคนี้ verb to be คืออะไร อะไรสีเขียว verb to be คืออะไรเอ่ย ถูกต้องประโยคนี้คือ I am never drink alcohol ก็เหมือนเดิม ฉันไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลย วางไว้สองตำแหน่ง สรุปเลยวางไว้หลังอะไร หลังอะไรสีเขียว หลัง verb to be และก็หน้าอะไร หน้า verb หน้า verb เนี่ย หน้า verb หลัก กริยาหลักก็คือคำว่า play โอเค อันนี้คือตำแหน่งของเขา เห็นไหมสรุปให้แล้ว ทีนี้เราดูแผ่นของเราที่ครูให้ไปค่ะ นี่ เรามาเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์กับการกระทำที่เราทำอ่ะ แบบนี้ทุกคนออกเสียงพร้อมครู repeat after me always เสียงดังอีก always แปลว่าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ โอเคนะคำนี้ ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราทำก็คือทุกวันหรือ 100% เห็นไหมคำที่สอง repeat after me usually usually คือปกติหรือทำเป็นปกติเป็นกิจวัตรประจำวันเลย ถ้าในหนึ่งสัปดาห์อะทำ5วันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ 75% คำที่สาม often often หมายความว่าอะไร บ่อยๆ เขาทำบ่อยๆ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 50% โอเค เก่งมาก ต่อไป sometimes sometimes โอเค แปลว่าอะไร บางครั้งคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 25% โอเค เก่งมาก ต่อไป rarely หรือมีสองคำในนี้ ของเราน่าจะมีไหมแต่ครูเพิ่มให้ rarely หรือ hardly ever หมายความว่านานๆครั้งหรือแทบจะไม่เลย แทบจะไม่ทำเลย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เองเต็มร้อยอ่ะ 5% โอเค ใช่ แปลว่านานๆครั้งหรือแทบจะไม่เลย อย่างเช่น ใครอ่านหนังสือแค่หนึ่งครั้งต่อเดือนมีไหมสรสิทธิ์ใช่ ฉะนั้นสรสิทธิ์จะใช้คำว่า rarely I rarely read a book โอเคนะ ต่อไปสุดท้ายเลย ง่ายๆ never แปลว่าอะไร ออกเสียงพร้อมกัน never ไม่เคย 0% โอเค ทุกคนเก็บใบความรู้ไว้ดีๆ แล้วทีนี้ครูจะทดสอบตรงนี้ ให้เราเลือกมาตอบ ครูจะอ่านประโยคให้ I ride my bike three times a week 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ตอบอะไร มา ตอบอะไร ดูนะ often จะถูกหรือเปล่า ใครตอบ often ยกมือขึ้น สรสิทธิ์คนเดียว Often ดูนะจะถูกไหม โอเค ถูกเก่งมาก แล้วทีนี้ต่อไป I walk my dog every day ฉันพาหมาเดินทุกวันเลย หมาของฉันน่ะ ตอบอะไร Always เก่งมาก ดูนะจะถูกไหม โอเค เก่งมาก ต่อไป I play the saxophone five times a week 5 ครั้ง Usually เอาแบบฝึกหัดไปแจกก่อน ทุกคน I always have breakfast เขาทำกี่วัน always 100% โอเค 100%ก็คือเขาทานอาหารเช้าทุกๆวันเลย หรือสม่ำเสมอเลย ทีนี้ข้อ 2 ตอบอะไรข้อ 2 you dot dot study English ฮะ ตอบอะไรนะ 75% โอเค Are you ready? โอเค ครูจะพาเล่นเกม วิธีการก็คือกติกามันก็คือครูจะโยนลูกบอลไปเรื่อย ให้เราส่งไปเรื่อย ถ้าครูดับเพลงปุ๊บ คนนั้นก็ต้องเปิดแผ่นออกมาได้หมายเลขไหน เราต้องตอบคำถามตามกล่องนี้ อ่ะโอเค ส่งให้คนแรก ส่งไปเลยเรื่อยๆ ส่งไป มี8ข้อ8แผ่น อ่ะเร็วๆ รับด้วยสิ รับ รับด้วย ที่โต๊ะใครคนนั้นต้องรับผิดชอบนะ โอ้ สรสิทธิ์คนแรกเลย เปิดประเดิม สรสิทธิ์ เราเอาลูกบอลเปิดดูซิเราได้หมายเลขอะไร 1แผ่น เลขอะไรนะ เลข3ดู เรามาตอบคำถามข้อ 3 She dot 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 practice her saxophone ดูซิเขาทำกี่ครั้ง ทำ7ครั้งเลย ตอบอะไร เอ๊ะ ตอบอะไร A B C D เราตอบอะไรเอ่ย
You secretary.
ตอบอะไร เร็วเร็ว ตอบได้ไหม Always ข้อ C ใช่ไหม ข้อ C ใช่ไหมโอเค ถูกต้อง เก่งมาก ทีนี้ส่งต่อไปมาเอาขนม มาเอารางวัล โยนต่อไป เราโยนให้เพื่อนคนต่อไป โอ้ ไม่ได้โอ๊คเอาคนข้างๆโอ๊คก็ได้อ่ะให้โอ๊คคนข้างๆโอ๊คบ้าง เมื่อกี้อ่ะมันอยู่สิ้นสุดที่ใคร ไหน อ่ะมันสิ้นสุดที่ใครอ่ะให้เพื่อนคนนี้ก็ได้อ่ะให้เพื่อนเปิดสิ อ่ะเปิดมาได้หมายเลขอะไรเราอ่ะ ได้หมายเลขอะไร ดูซิมีแผ่นกระดาษ หมายเลขอะไรนะ หมายเลข4อ่ะเราทำข้อ4ดูซิ He dot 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 play the cymbals อ่ะตีฉาบเขาเล่นฉาบอ่ะหนึ่งครั้งอ่ะตอบอะไร D อ่านว่า hardly อะไร hardly a อะไรลงท้ายด้วย verb hardly ever อ่ะดูซิถูกไหมโอเคถูกต้องมารับขนมไป โอ๊กส่งต่อทีนี้สรสิทธิ์ส่งต่อให้เพื่อนต่อไป ส่งไปที่ที่มีคนสิ เอาไปโซนอื่นบ้าง ถึงผู้ชายผู้ชายคนนี้มากดเร็วๆให้เพื่อนเราคือปลายทางเรารับ ดูซิเราได้หมายเลขอะไร เราได้หมายเลขอะไรเปิดดู ได้ทำข้อไหน หมายเลขอะไร
มันไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้มากินด้วย กินหน่อย
9เอาไม่มีข้อ9เดี๋ยวดูดีๆ6โอเค I dot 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 go to the bed ดูซิเขาเข้านอน 10:10 เข้านอน 10:10 3 ครั้งเราจะตอบอะไร3 ครั้ง ตอบอะไรดี C เราตอบ C sometimes โอเคเก่งมากมาเอาขนม ส่งต่อไปให้เพื่อนคนต่อไปส่งต่อ ทีนี้โดนผู้หญิงบ้างแล้ว เราเปิดดูสิ เดี๋ยว เปิดเราเปิดแล้วได้หมายเลขอะไร ดูซิเราเปิดดูซิคะได้หมายเลขอะไร
เลขหกค่ะหญิงหกเป็นคนได้ค่ะ
ฮะ 6ไปแล้วเพื่อนได้ข้อ6ไปแล้วเมื่อกี้
โอ้แล้วกันไหมอย่างนี้
เลขอะไร
โอ้ มึงตอบอีกอยู่มันอยู่ที่มึง ได้เลข8ค่ะ
เลข8ข้อสุดท้ายไหนดูโจทย์ My sister dot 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 perform at school
บี
พี่สาวของฉันแสดงอะไรที่โรงเรียนเนี่ยหนึ่งครั้งเราจะตอบอะไร
บี ข้อ C ค่ะ
ตอบอะไรนะ C ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย
ข้อ D หรือข้อ
Hardly อะไร
D ข้อ D ข้อ D
Hardly ever โอเคเก่งมากดูซิถูกไหม เก่งมากโอเคเราเอาอะไรขนม ไปส่งต่อให้เพื่อนคนต่อไปค่ะส่งต่อให้เพื่อนคนต่อไปด้วย ทำการบ้านด้วยนะเดี๋ยวจะมีการบ้านโอเคนะทุกคน อะไรวันนี้เราได้อะไร ใครจะเป็นตัวแทนสรุปให้เพื่อนทั้งห้องหน่อย
เมทัศน์
มา
เมทัศน์
สรสิทธิ์
เมทัศน์ยกมือ
ใครมาขนมเยอะเลย อ่ะสรุปให้หน่อย เอางี้ อันนี้ฝั่งนี้ทีม A อันนี้ฝั่งทีม B แบ่งมา เอาตัวแทนทีมละหนึ่งคน มา ทีมนี้สรสิทธิ์ใช่ไหมอ่ะเราพูดไปเลยเราได้อะไรบ้างวันนี้ เราเรียนเรื่องอะไรเราได้อะไรบ้าง แมสเราอยู่ไหน
เราได้คำศัพท์ครับ
ได้อะไรอีกเรียนเกี่ยวกับอะไรวันนี้
เรียนเกี่ยวกับเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างครับ
หมายความว่าความถี่บ่อยใช่ไหมโอเค ตัวอย่างเช่นเราเตะบอลทุกวันใช่ไหมเตะบอลทุกวันอ่ะทุกวัน100%ต้องอะไรใช้คำว่าอะไร
Always ครับ
โอเคเก่งมาก มาขนมให้สรสิทธิ์เลือกเอาค่ะ แล้วทีนี้ฝั่งนี้ใครเอ่ยจะสรุปว่าเราเรียนอะไรวันนี้ มาเร็ว
ปทุมทิพย์
มาตัวแทนหนึ่งคนครูจะเดินไปหา
ปทุมทิพย์
อ่ะพูดเลยดังๆอ่ะไม่ถึงเราพูดเลยค่ะดังๆ อะไรได้อะไรเราเรียนอะไร
ใช้การบอก
ได้อะไร
ใช้การบอกเวลา
การบอกเวลาความถี่บ่อยตัวอย่างเช่นกับประโยคประโยคนึง
โอ้
I sometime อะไร โอเคเก่งมาก
โอ้แม่กะ
ทีนี้ทุกคนนั่งที่อ่ะทีนี้ครูจะปล่อยแล้วหมดเวลาแล้ว
ยังไม่อยากออก
อ้าวหัวหน้าไหน บอกว่าไงเอ่ยstand up please
เนี่ยเย็นดิ
อ่ะ Stand up please แล้วไม่ลุกเลย เอาให้พร้อมกัน
Thank you.
See you again next week อ่ะโอเคเจอกันสัปดาห์หน้านะคะทุกคน